เมื่อวานนี้คุณเสรีพิศุทธ์นะประกาศลาออก นะครับโดยอ้างว่านะครับประชาชนไม่เลือกคุณเสรีนะครับแล้วก็นะได้แค่เสียงเดียวท่านก็เลยบอกว่าท่านก็จะไปอยู่เบื้องหลังเป็นหัวหน้าพรรคและพัฒนาพรรคก็จะให้ลูกน้องเป็นเลขาธิการพรรคนะขึ้นเป็นสสคนต่อไปนะครับผมได้คุยกับ คุณเสรีพิศุทธ์ เพราะว่าในฐานะที่เป็นเคารพนับถือกันเนี่ยแกก็บอกว่าแกก็เป็นคนชอบเสียสละ นะครับนะแกก็เสียสละลาออกไปซะผมเลยบอกพี่เสรีว่าพี่กลับมาอยู่ฝ่ายค้านดีกว่ามาตรวจสอบรัฐบาลอันนั้นนะคือจุดแข็งของพี่ นะซึ่งเมื่อวานนี้ผมฟังแกให้สัมภาษณ์ก็รู้แล้วว่าแกกำลังจะกลับมาเป็นฝ่ายค้าน และเท่าที่ผมทราบในทางลึกมาเนี่ยแกกำลังจะตรวจสอบคุณสมบัติของรัฐมนตรีรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง นะเพราะว่าแกจะเก่งเรื่องพวกนี้และก็เชื่อว่าแกมันน่าจะสอยรัฐมนตรีร่วงสักคนสองคนเท่าที่คุยนะจริงๆเนี่ยพี่เสรีเนี่ยจริงๆแกก็เป็นคนดีน่ารักนะพอช่วงหลังเนี่ยแกก็นะแสดงความคิดเห็นแล้วก็มีบางท่านบางคนอาจจะไม่สบายใจนะซึ่งผมก็คุยกับแกแล้ว นะครับนะก็เพราะผมบอกว่ากลับมาเหมือนเดิม นะเพราะแล้วมาเป็นฝ่ายค้านและมาตรวจสอบรัฐบาลและผมก็เชื่อว่าวิธีการตรวจสอบของแกเนี่ยเก่งเพราะแกเป็นอดีตผบ.ตร.นะครับมาดูกันต่อไปนะว่าเสรีพิศุทธ์จะเป็นยังไงหลังจากนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้เสรีพิศุทธ์พูดถึงเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติของรัฐมนตรีแกบอกว่าบางคนเป็นไงฮะเคยติดคุก บางคนเป็นไงประพฤติชั่วร้ายแรง นะโดนให้ออกจากราชการ นะบางคนก็เคยติดคุกติดตารางบางคนก็อะไรต่ออะไรต่างๆคนเหล่านี้เอามาเป็นรัฐมนตรีได้อย่างไรมันเป็นลักษณะเป็นการตอบแทนบุญคุณกันหรือเปล่า สิ่งที่คุณเสรีพูดนี่น่าคิดนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหลังจากนี้คุณเสรีก็น่าจะตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรีและก็อาจจะมีการสอยรัฐมนตรีร่วงสัก 2-3 คนก็เนี่ยดูกันต่อไปนะกลับมากู้ชื่อเสียงนะครับพี่เสรีครับเป็นกำลังใจเสมอถึงแม้ที่ผ่านมาอาจจะมีความคิดเห็น ที่ดูแล้วบางคนอาจจะไม่เห็นด้วยกับพี่ นะครับนะแล้วพี่ก็ไปฟ้องร้องไว้หลายคนนะเช่นบุ้งทะลุวัง นะมาร์คพิบูอะไรต่างๆนะถ้าที่ผมคุยกับท่านนะส่วนของคุณศิระเจนจาคะนี่ก็เป็นคู่กัดกับเสรีพิศุทธ์ นะเพราะเขาหลุดจากตำแหน่งก็ส่วนหนึ่งก็มาจากเสรีเพราะฉะนั้นไอ้ความโกรธความแค้นเรื่องธรรมดาคดีความในศาลก็ว่ากันไปอันนี้ผมขออนุญาตไม่แสดงความคิดเห็นจุดประทัดไล่ใครก็ไม่รู้ต้องถามศิระดูเมื่อวานนี้ นะครับแล้วก็สิ่งที่เสรีพิศุทธ์พูดเมื่อวานนี้ก็คือเรื่องการแย่งชามข้าวกัน การแบ่งรัฐมนตรีเหมือนการแย่งชามข้าวเหมือนหมาแย่งชามข้าว โอ้พี่เสรีนี่เปรียบได้เหมือนมากครับ นะรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งนี่พี่เสรีบอกเปรียบเหมือนหมาแย่งชามข้าว ผมไม่รู้ว่าหมาธรรมดาหรือหมาจรจัดหรือหมาขี้เลื้อนก็ไม่รู้หรือหมามีเจ้าของ นะแล้วแกก็พูดถึงเรื่องเศรษฐา นายกเศรษฐาว่าเป็นหุ่นเชิด ของคุณทักษิณหรือเปล่า นะแกก็พูดชัดว่าลักษณะเนี่ยเหมือนหุ่นเชิด นะแกพูดอย่างนั้นนะ ส่วนจะเป็นความจริงหรือไม่นะก็ว่ากันไปนะครับและแกก็พูดถึงเศรษฐาก็ต้องไปนะยกมือไหว้ พลเอกประยุทธ์ นะก็ไปยกมือไหว้แล้วก็ไปคุยกับเขาทั้งที่เขาปฏิวัติรัฐบาลยิ่งลักษณ์มานะก็พูดง่ายโดนปฏิวัติมาแต่กลับไปยกมือไหว้เขาเพราะต้องการเสียงสวเพื่อให้ได้เป็นนายก สิ่งที่พี่เสรีพูดเนี่ยมันน่าสนใจนะแสดงให้เห็นว่าแกวิเคราะห์ขาด ขาดเลยนะครับว่าแกมองว่าเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกหุ่นเชิดหรือไม่ ประเด็นแรกประเด็นที่สอง นะเศรษฐาต้องไปยกมือไหว้ประยุทธ์เพราะต้องการได้เป็นนายกต้องการเสียงสวดังนั้นในเมื่อเอาคนปฏิวัติกับคนที่ถูกปฏิวัติ มาจับมือคุยกันเนี่ยมันก็จบแล้ว นะครับมันก็เป็นการที่ว่าไม่เป็นไปตามที่หาเสียงหรือไม่อันนี้สิ่งที่พี่เสรีเขาอธิบายก็ชัดเจนนะครับก็หลังจากนี้ไปหลังจากแกไม่ได้เป็นสสแล้วแกว่าแกก็จะมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วแกก็จะมาตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรีก็ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดดีกว่านะพี่เสรีนะเป็นกำลังใจให้ อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องการเมืองในสภาเมื่อวานนี้ก้าวไกลแถลงครับ ปรากฏว่าเขาขอให้เลื่อนญัตติเกี่ยวกับเรื่องการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับขึ้นมาให้เร็วขึ้น เพราะการร่างรัฐธรรมนูญนั้นมันจะเป็นประโยชน์กับปากท้องเป็นประโยชน์กับเรื่องความเป็นธรรมทั้งหมดแต่ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยไม่เอาด้วย พรรคเพื่อไทยไม่ยอมให้เลื่อนครับก็ก้าวไกลก็แพ้นะครับครั้งแรก นะครับก็เป็นการบททดสอบให้เห็นว่าเพื่อไทยไม่เอาก้าวไกลทุกเรื่องทุกอย่าง ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไป พรรคก้าวไกลการตรวจสอบรัฐบาลเชิงรุกก็ต้องเอาให้หนัก อะไรที่พรรคเพื่อไทยสมมุติว่าในอนาคตโกงกินนะต่อประเทศชาติ พรรคก้าวไกลก็ต้องซัดให้เต็มเหนียวซัดเพื่อไทยให้เต็มเหนียว สงครามเริ่มแล้วครับการตรวจสอบ นะครับนะก็ดูกันต่อไปนะครับนะว่าจะเป็นยังไงนโยบายของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งบอกว่าจะลดราคาน้ำมันลดค่าไฟ แจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทดูกันต่อไปนะครับรถไฟฟ้าตลอดสาย20 บาทดูต่อไปจะทำได้ไหม นะดูกันต่อไปนะว่าจะทำได้ไหมแล้วจะเอาเงินจากที่ไหน มาใช้ นะครับจะเอาเงินจากที่ไหนมาใช้ให้ดูนะครับเอาเงินจากที่ไหนมาใช้นะแล้วจะเป็นก่อภาระหนี้การเงินการคลังไหมประเทศจะล้มละลายไหมหรือประเทศจะเจริญก้าวหน้า ผมเองก็ให้โอกาสพรรคเพื่อไทยในการทำงานนะครับแต่ ต้องไม่ทำให้บ้านเมืองเสียหายนะต้องทำให้บ้านเมืองเจริญผมให้โอกาสนะครับนายกเศรษฐาในการที่จะทำให้บ้านเมืองเจริญก้าวหน้า กำลังจับตาดู นะรัฐบาลร้อยพ่อพันแม่อุดมการณ์ไม่เหมือนกันเลยเอามารวมกันนะเปรียบเหมือนเสือสิงห์กระทิงแรดมารวมอยู่ที่เดียวกันก็ดูกันต่อไปว่า พรรคเพื่อไทยจะไปรอดไหม นะครับดูนะจะไปรอดไหมนะประเด็นหมอชลน่านลาออกเมื่อวานนี้พร้อมกับเสรีพิศุทธ์ พอลาออกนึกว่าจะแสดงความรับผิดชอบลาออกหัวหน้าพรรคลาออกสสและไปอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานที่จังหวัดน่านกลับไม่ใช่ครับ ลาออกเพื่อไปรับรางวัลใหญ่ได้เป็นรัฐมนตรี เอา ก็ในเมื่อผิดคำพูดตบัดสัตว์ นะไปโกหกประชาชนว่าจะไม่จับมือ กับพรรค รวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐเอาไปโกหกประชาชน ก็ต้องแสดงความรับผิดชอบก็ต้องเลิกเล่นการเมืองลาออกไปลาออกสสแล้วก็ไป ทำเกษตรกรรมอยู่จังหวัดน่านหรือไปเป็นหมออะไรก็ว่าไปนี่กลับลาออกได้ดิบได้ดีกว่าเดิมทั้งที่ไปไงไปผิดคำมั่นสัญญากับประชาชนน่ะหรือภาษาชาวบ้านก็เรียกโกหกประชาชนน่ะ บอกจะไม่จับมือแล้วไปจับมือกับสองลุงอ่ะ เอ้าแทนที่มันต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกแล้วก็เลิกเล่นการเมืองกลับเป็นใหญ่เป็นโตกว่าเดิมกลายเป็นว่า นะเราไปโกหกประชาชนเนี่ยตบัดสัตว์เนี่ยกลับได้ดิบได้ดีไอ้นี่มันไม่ใช่การแสดงความรับผิดชอบมันเป็นการปูนบำเหน็จ เหมือนเป็นแม่ทัพเนี่ย ไปหาเสียงแล้วก็ไปโกหกประชาชนมาเนี่ยบอกจะไม่จับมือกับสองลุงบอกจะปิดสวิตช์สวนะแล้วก็บอกจะลาออกมันก็ต้องรับผิดมันไม่ควรมีตำแหน่งกลับ ได้รับการปูนบำเหน็จไปเป็นใหญ่เป็นโตเป็นรัฐมนตรีไปเลยสังคมเขามองว่าเพื่อไทยการละครไม่ใช่เพื่อไทยการเมืองมันเป็นเรื่องละครหมดเลย เล่นคำพูดเล่นอะไรต่างๆนะลาออกจากพรรคแต่ผมไม่ได้บอกว่าจะเลิกเล่นการเมืองผมไม่ได้บอกว่าจะลาออกจากสสผมไม่ได้บอกว่าผมจะไม่เป็นรัฐมนตรีเอาแล้วครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ นะฮะนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ว่าถ้าเราหาเสียงแล้วเนี่ยเราตบัดสัตย์ต่อประชาชนพี่น้องประชาชนจะเชื่อถือเขาได้หรือครับ หาเสียงเขาบอกว่าเขาพูดอย่างหนึ่งเสร็จแล้วเขาก็ไม่ทำ ขนาดคำพูดเขายังโกหกประชาชนแล้วพี่น้องคิดว่าวันข้างหน้าเขาจะทำจริงหรือครับ เราเชื่อไหมนะคนที่โกหกนะพี่น้องเชื่อไหมล่ะ มันเชื่อถือได้หรือเปล่านะครับขนาดอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะ เขาหาเสียงว่าเขาจะไม่จับมือประยุทธ์พอเข้ามาพรรคประชาธิปัตย์ไปจับมือประยุทธ์เขาก็ลาออกจากหัวหน้าพรรคลาออกจากสสแบบนี้เขาเรียกว่ามีสปิริต เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนจะเชื่อนักการเมืองที่โกหกประชาชนไหมเวลาหาเสียง ขนาดคำพูดยังโกหกอ่ะ มันจะเหลืออะไรล่ะและสิ่งที่เขาพูดเนี่ย ก่อนหาเสียงหลังหาเสียงเขาบอกจะทำนู่นทำนี่แล้วเขาจะทำหรือ นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเรื่องการบ้านการเมืองนะครับนะผมตรงไปตรงมาครับ นะตรงไปตรงมาอย่าลืมนะ บางคนบอกเอ้ยผมไปยุ่งอะไรกับชนน่านทำไมจะไม่ยุ่งอ่ะก็มึงต้องมาเป็นรัฐมนตรีของประชาชนมึงไม่ได้มาเป็นรัฐมนตรีของคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นกูก็เป็นคนหนึ่งที่ประชาชนต้องที่กูเสียภาษีทุกเดือนกูก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ชนน่านได้ นะ นะบางคนบอกผมไปยุ่งอะไร ก็ตราบใดที่ชนน่านมาเป็นรัฐมนตรีแดกภาษีทำไมกูจะวิจารณ์ไม่ได้ล่ะนะก็มึงอย่ามาแดกภาษีก็กูเป็นคนจ่ายภาษีทำไมกูจะวิจารณ์ชนน่านไม่ได้เป็นพ่อมึงหรือไงที่มาห้ามผมนะครับผมเห็นความเห็นหนึ่งเนี่ยผมเลยถามว่า นะ ว่าชนน่านเป็นพ่อมึงหรือไงกูถึงวิจารณ์ไม่ได้ นะครับเพราะกูเป็นคนเสียภาษีชนน่านแดกภาษีมาเป็นรัฐมนตรีทำไมเป็นรัฐมนตรีของประชาชนมึงไม่ได้เป็นรัฐมนตรีของคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยชัดเจนไหม